ลั่นข้อความแบบนี้ตอบกลับแม่ชม หวานเจี๊ยบไม่รอช้าโพสต์ข้อความโต้กลับชมพู่อารยาแบบนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวบันเทิงไปกับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ โลกออนไลน์ต่างฮือฮาเป็นอย่างมาก หลังจากชมพู่อารยาค่ะ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมระบุข้อความแท็กหาหวานเจี๊ยบ ระบุข้อความบอกว่าพักนะคะ เดี๋ยวแถลงเร็วๆนี้ค่ะ ชาวเน็ตต่างจับตามองความเคลื่อนไหวว่าเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ล่าสุดหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการของชมพู่ค่ะได้เคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมของตัวเอง โต้กลับแม่ชมบอกว่าพักเต็มที่ละแม่ อีโมจิหัวเราะทั้งน้ำตาพร้อมแท็กชมพู่อารยา งานนี้ยิ่งทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรหรอ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องรอให้แม่ชมออกมาแถลงกันนะคะ